สวัสดีครับ ผมหมอกั้งนะครับ ทุกคนคงไม่ทราบนะครับว่าผิวของผมเนี่ยเป็นผิวที่แพ้ง่ายแล้วก็เป็นสิวง่ายมากๆเลยครับ จนผมได้มาเจอกับ PEURRi Clear All Acne Cleanser นะครับ ตัวเขาเนี่ยถึงแม้จะเป็นเจลเนื้อใสๆเนี่ยแต่สามารถทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้ำลึก ช่วยลดการอุดตัน แล้วก็ควบคุมความมันครับ ด้วยนวัตกรรม Acnasalic เอ บี เป็นการผสานระหว่าง Salicylic Acid แล้วก็ Acne Buster สารสกัดจากธรรมชาติที่ช่วยควบคุมความมัน ลดการอุดตัน แล้วก็ฆ่าเชื้อสิวอย่างอ่อนโยนครับ อีกทั้งนะครับ พอเราใช้ต่อเนื่องนานๆ ตัวสิวเนี่ยก็จะค่อยๆแห้ง แล้วก็หลุดออกมาเองครับ ผิวหน้าของเราหลังล้างเนี่ยยังไม่แห้งตึงด้วยวิตามิน บี ห้า แล้วช่วยเรื่องรอยสิวให้จางลงด้วย Dragon's Blood Extract ด้วยครับ วิธีการดูแลสุขภาพผิวหน้าในขั้นตอนเดียวแบบนี้เนี่ยผมได้พิสูจน์มาแล้วครับ ดูแลผิวเคลียร์ทุกสิวด้วย PEURRi Clear All Acne Cleanser ครับ